สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 21 สิงหานะครับ วันนี้ก็มี เรื่องนะครับ มีเหตุการณ์นะครับที่คุณ นายกรัฐมนตรีแพทองธารหรือคุณอุ๊งอิ๊งนะครับนะต้องขึ้นไปให้การนะครับกับศาลนะครับ ศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้นะครับ นี้ ก็มีคนหลายๆคนมาถามผมว่าเอ๊ะคุณได้ดูครูได้ดูข่าวหรือยังว่านายก แพทองธารขึ้นไปที่ศาลแล้วก็ให้ช่วยวิเคราะห์หน่อยว่านายกแพทองธารน่ะจะรอดหรือไม่รอดนะครับนะผมก็อยากจะ ตอบคำถามนะครับนะแต่ก่อนที่จะตอบคำถามนะครับนะผมก็อย่างนี้เอาง่ายๆคำตอบของผมเนี่ยมันไม่เหมือน กับที่นัก วิเคราะห์หรือวิพากษ์วิจารณ์ทางการเมืองเขาวิเคราะห์กันนะครับสำหรับผมเนี่ยวิเคราะห์ง่ายๆครับอย่างนี้คือปมเหตุนะครับที่ คดีเนี่ยคำไต่สวนครั้งนี้นะครับมันเป็นคดีคลิปเสียงเนาะคลิปเสียงคุณแพทองธารแล้วก็ ใจความสำคัญในคลิปเสียงนั้นนะครับก็เป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นคำพูดที่คุณแพทองธารเธอรับเองว่าเธอพูดนะครับนั่นคือการที่บอกว่า แม่ทัพภาคที่2เป็นฝ่ายตรงข้าม นะฮะแม่ทัพภาคที่2เป็นฝ่ายตรงข้ามถูกไหมครับเพราะฉะนั้นผมเองก็จับประเด็นตรงนี้นะครับว่าคำว่าแม่ทัพภาคที่2เป็นฝ่ายตรงข้ามเนี่ยนั่นแสดงว่า คุณแพทองธารกับท่านแม่ทัพภาคที่2เนี่ยครับนะ ในสายตาของทุกคนแล้วเนี่ยมองว่าเป็นตรงข้ามกันเป็นฝ่ายตรงข้ามกันทีนี้ก็มาดูว่าหลังจากที่มีคลิปออกไปแล้วเนี่ยนะครับนะเราก็มาดูคะแนนนิยมนะครับหรือความน่าเชื่อถือนะครับปรากฏว่ายังไงปรากฏว่า หลังจากคลิปออกไปแล้วนะครับคะแนนความนิยมหรือความเชื่อถือความเชื่อมั่นของแม่ทัพภาคที่2เนี่ยขึ้นนะครับนะความนิยมขึ้นสูงสุดเลยปี๊ดเลยนะครับนะ มีแต่คนนิยมชมชอบนะมีคนชื่นชมไปไหนมาไหนแม้กระทั่งในวงการทุกๆวงการข้าราชการเด็กนักเรียนนักศึกษาพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับกรี๊ดขอถ่ายรูปนะครับ เป็นซุปเปอร์สตาร์เป็นดาวทะลุฟ้าไปเลยนะครับนะคะแนนนิยม ถือว่าสุดยอดแล้วนั่นก็แสดงว่า คนเขาก็มองว่าท่านแม่ทัพภาคที่2เนี่ยโอ้ทำถูกทำดีถูกไหมครับนะในขณะเดียวกันนะครับคุณแพทองธารนะครับ เธอก็คะแนนนิยมเธอตก ก็ดูจากโพลนะครับนะโพลจากนิด้าโพลหรืออะไรต่างๆคะแนนนิยมคุณแพทองธารจากคนที่เคยมีความนิยมชมชอบให้เสนอเป็นนายกถึง 31% ถูกไหมครับลดเหลืออยู่ 9% หายไป 20% 20% ที่หายไปเนี่ยก็คือคนที่นิยมชมชอบคุณแพทองธารถูกไหมครับนั่นก็เหมือนนั่นแสดงแล้วว่าคนเขาก็ตัดสินใจไว้แล้วว่าคุณแพทองธารเนี่ยน่าจะผิดถูกไหมครับแต่ผมมองวิเคราะห์แค่นี้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเวลาสถานการณ์ตรงนี้ขึ้นไปถึงศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยผมก็เชื่อว่า มันก็คงไม่ได้แตกต่างไปจากนี้นะครับนะไม่ได้แตกต่างไปจากนี้แล้วครับคนก็ต้องมองว่าคุณแพทองธารเนี่ยผิดนะพอผิดแล้วก็ ก็คงจะไม่รอดถูกไหมครับนะทีนี้ว่าถามว่า จะไม่รอดด้วยคะแนนเท่าไหร่นะครับนะสำหรับผมวิเคราะห์สถานการณ์แบบนี้แล้วนะครับนะผมก็วิเคราะห์ได้เลยว่าคะแนนที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญท่านจะวินิจฉัยนะผมว่าออกมา9-0ครับว่าคุณอุ๊งอิ๊งไม่รอดแล้วก็ไม่ได้ไปต่อถ้าไม่ชิงลาออกก่อน